สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงปัญหาของการปิดกำไร มาโปะกับตัวที่ขาดทุนหรือว่าติดลบนะครับ สำหรับปัญหานี้นะครับก็เป็นเรื่องเบสิกอีกเรื่องนะครับที่สามารถ พบได้บ่อยๆเลยนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ทั้งหลาย และมักจะเกิดกับเทรดเดอร์หรือมือใหม่ ที่เข้าเทรด พร้อมๆกันหลายๆคู่เงินนะครับ และเมื่อมีบางคู่เกิดการติดลบนะครับ ก็แทนที่จะ cut loss เฉพาะคู่นั้นทิ้งไปนะครับ แต่ก็ดันไปปิดคู่อื่นที่กำไรอยู่ไปด้วยนะครับ ก็เพราะว่า กลัวว่าตัวที่บวกอยู่ จะกลายเป็นติดลบไปด้วยนะครับ ก็เลยต้องชิงปิดออเดอร์ นั้นทิ้งไปนะครับ ปกตินะครับถ้า balance โดยรวม ยังมีสีฟ้าอยู่หรือว่าทำกำไรอยู่นะครับ ก็จะสามารถทนถือกันต่อได้ แต่เมื่อใดนะครับที่ช่วงกำไรลดลงมา จนใกล้จะติดลบนะครับ หรือพอร์ตกำลังจะแดงนะครับ พฤติกรรมนี้ก็จะเริ่มแสดงออกมา สำหรับสาเหตุนะครับ มันก็อาจจะเกิดได้จากหลายๆกรณีมารวมกันนะครับ เช่น การวางแผนเข้าเทรดที่ไม่ดีพอ การใช้ความเสี่ยงโดยรวมสูงเกินไป แล้วก็ความสับสน เพราะเทรดหลายๆคู่พร้อมๆกันนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็ควรจะลดคู่เทรดลงมา อาจจะเข้าเทรดทีละคู่ แล้วรอให้จบเกมของคู่นั้นไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะหาคู่ใหม่เทรด หรือ ถ้าจะเทรดหลายๆคู่พร้อมกันนะครับก็ควรจะใช้ความเสี่ยงรวมไม่มากเกินไป เช่น ความเสี่ยงรวมของ ทุกๆออเดอร์นะครับ เมื่อคิดจากขนาดของ stop loss จะต้องรวมกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับสำหรับปัญหาการปิดกำไรโปะการขาดทุน ก็ฝากกดติดตามช่องวิถีนักเทรดไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ